ปิดไฟตี้ศาลานะครับเด้อ ปิดไฟหลอดตี้ศาลานะครับ
มีตังออกไฟมา สายเสียงสะสำเนียงกอง ตังทั่วต้องสากล ตังออกไฟโยนม้วนแต่ ตังออกไฟมาแก้วแยกตาม จักบา มอบสิ่งนั้นสิ่งไว้นา ตังมาอักษรนอนหัวกะนอนน้องกะมาขึ้นกับจัวลงกระจัง แต้มเป๋นโนมา ตามโบราณสงฆ์การมาแผ่ มีตังบอกไฟป่าเมียงงาม
จากพี่น้องตังหลายประนมมือเด้อ เปล่งวาจา สาธุพร้อมกั๋นดังๆ สามครั้ง สาธุ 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 ตอนนี้เทวดากำลังเอาไฟประชุมเพลิง
นางเกศา ขึ้นไปถึงเมืองฟ้า มีมหาเนรปาน เอาละเนอะ จะเข้าละเนอะ จะเข้าละเนอะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ ต๋ามโบราณส่งสการประเพณีมีมาแต่ก่อน บ่ห่อนแต่หายสูญ บัดเดี๋ยวนี้ก็มาบังเกิดในอารามอธิบดีวัดแม่ใสตี้นี่ ส่งสการตานกาบของท่านอาจารย์พระครูสุวัฒน์ธรรมประทีป ต๋ามแต่ฮีตเก่าโบราณมา นะ บรรดาป้อแม่ปี้น้องเฮาก็ได้ปะได้หันได้พบได้ผ่อ ก็ขอจิตดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระครูสุวัฒน์ธรรมประทีป ได้ไปสู่สวรรค์จั๊นฟ้า ตี้มหาเนรปาน ผลบุญตานกุศลใดได้กระทำมาในเมืองคน ก็ขอบุญกุศลนั้นปาไปบังเกิดจั๊นฟ้าเลิศตาวติงสา ขอหื้อต้านได้เป๋นเตวดาต๋นพิเศษ ได้มีอิทธิฤทธิญาณมาปกปักฮักษาหื้อหมู่บรรดาศรัทธาปี้น้อง ได้อยู่ดีมีสุข อยู่ก็หื้อมีชัย ไปก็หื้อมีโชคมีลาภเด้อ ตี้บรรดาปี้น้องศรัทธาได้มาฮ่วมกั๋นส่งสการตานคาบในวันนี้ ขอหื้อทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ครับ เกยอยู่ตวยกั๋น เถิงวันค่ำเจ๊า บัดนี้หลวงพ่อท่านพระครูเจ้ากลับมาถิ่นไทย สู่สัมปรายภพ จบอายุขัยเป๋นตี้อาลัยแก่ศรัทธาบ่น้อย ศรัทธาอยู่หลังนั่งเหงาเศร้าสร้อย ง่อมเหงาจ้อยวอยเย็นล่ำ เกยได้ปัดตั๋ว เกยได้ตานข้าวตานน้ำ เกยมาแอ่วย่ำทุกวัน นับต่อจากนี้บ่ได้ปะกั๋น ชั่วนิจนิรันดร์บ่ได้หันหน้า ขอท่านพระครูสุวัฒน์ธรรมประทีป ตุ๊เจ้าไปดีสู่โลกใหม่ทา เมื่อกลับมาอย่างนี้ คนเฮาต้องต๋าย ใผบ่หลีกลี้หลอกคราบอยู่นี่จีรัง เพราะว่าชีวิตเป๋นอนิจจัง ย่อมเน่าผุพังไปต๋ามกั๋นเจ้า พ่องต๋ายเยาว์วัย พ่องต๋ายหนุ่มเฒ่า แล้วแต่บุญเฮาได้ตัก ขอหลวงพ่อจงไปดีสู่ตี้ชอบมัก พักปราสาทแก้วพิมาน หื้อป๊นจากทุกข์วัฏสงสาร ขอดวงวิญญาณหลวงพ่ออย่าหมองหม่นไหม้ ขอหลวงพ่อจงไปดีศรัทธาญาติพี่น้องอยู่หลัง
มีลมอีกไหมอะ
ส่งกระแส
ลมมันเป่าไว้ก่อน
เรียกร้อง ขอหื้อหลวงพ่อท่านพระครูสุวัจน์ธรรมประทีป ตัดใจ๋จากญาติพี่น้อง อย่าได้ห่วงข้องกังวล ขอแฮงแห่งฮัก ส่วนบุญกุศลได้บันดาลดลหื้อป๊นโศกเศร้า หากแม้นข้าพเจ้ากรรมใดได้ล่วงเกินท่านเจ้าตี้ผ่านมา ถึงหนักและเบากู้ครั้ง วจีก๋ายใจ๋ หากได้พลาดพลั้งบางครั้งบางทีตี้ผ่านมา อาจบ่ได้ตั้งใจ๋ทำ ขอหลวงพ่อท่านพระครูสุวัจน์ธรรมประทีป ได้โปรดอโหสิกรรม ยกโต้ษเกยทำกั๋นเหียมอกอี้ ยกโต้ษเกยทำกั๋นเหียมอกอี้ สาธุ สู่สัมปรายภพอันมีโลกเบื้องหน้านั้นด้วยเทอญ พ่อแม่พี่น้อง ปัจจัยตี้ศรัทธา ผู้มีจิตอาสากำสลุงไปบอกบุญพ่อแม่พี่น้องเรื่องปราสาท ราคา 150,000 บ่าเดี่ยวนี้จะเผาละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้ยอดปัจจัยทั้งหมดรวมกั๋น 27,200 บาท สาธุ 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 ครับ แถมบ่กี่นาทีข้างหน้า นะครับ ก็จะเหลือแต่ความทรงจำ
ศาลานี่จ้าหน่อยเด้อ บอกไว้ก็เป๋นขั้นเป๋นตอน หาขวาบอกไว้ ยาวไปเถิงบ้าน บ่อแฮ้วคนนั้นเลยเนาะ แล้วจะข้ามก๋างโต๊ะ มาแห่ออกไปจากบ้านของคำ คุณเต็มมาบ้านใสๆ ไปแห่งคำคุณน่ะ อดใจ๋รอเอา บอกไว้ 3 ชั่วโมงก็ได้วันนี้นะ มันเล็งมันไหลบ่ได้บ่เลิก นั่งท่าบอกกั๋นไป บ้านหมู่เฮาบ่ไป สาธุ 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 อันนี้เป๋นขั้นตอนสุดท้าย ส่งสการบอกไฟน้ำตกตี้มีมาต๋ามประเพณีหมายความว่าบัดเดี๋ยวนี้หลวงปู่ครูบาท่านได้ลาละหมู่เฮาไปหมดว่าแล้ว ถึงป่าไม้มหาเนรปาน ถึงป่านิพพานแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ ศาลาบอกไฟนี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อยู่บ่ไกล อยู่บ่ไก๋นะครับ ทีมงานเด่งวรรณศิลป์อยู่ข้างวัดหัวพวงแก้ว มีศาลาบอกไฟในวันนี้นะครับ ผลงานดีนะครับ มีคุณภาพ นี่พี่น้องครับ เด่งวรรณศิลป์ ข้างวัดหัวพวงแก้ว วัดทุ่งในเวียง
อุปกรณ์เลิกละ พอหกเลิก พอฉีดไปหาน้ำรับรอง
เดี๋ยว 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 ฟังฮอตเนี่ย ฟังฮอตเนี่ย เฮ้ย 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 ฟังฮอตเนี่ยนะ
ปราสาทของกำนันเท ปราสาทของศรีสลา ตุ้มก็บ่ต้องกั๋วโกรธนะ เล่นหาป๋าเข้า ไม่อักมาติดเลย ไม่เนี่ย ตั้งหนุ่มบ่ต้องเป๋นห่วง บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง บ่ต้องได้ใจ สูบน้ำเลี้ยงตั้งหนุ่มไว้ ตั้งหนุ่มเลี้ยงไว้
แล้วก็ใผอยู่ใก้ปราสาทท่านออกห่างๆ นะ มันจะเผาเจ้านะ ถ้าบ่ออกนี่เผาหมดอะ
คิด ปล่อย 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 ม้วนๆ เนี่ย ปล่อย ปล่อย ม้วนๆ เนี่ย กลมๆ เอากลมๆ กลมๆ เนี่ย ม้วนๆ เนี่ย ปล่อย ปล่อย เนี่ย
ที่สัญญากันไว้อย่างนี้
เอาน้ำหกที่ยอกที่มาตกลงนั่นแหละ ยอกปราสาทที่ตกลงข้าง เอาน้ำหด เอาน้ำหดหลอดประสาทที่เบิ้งหน้าลงข้างน่ะ เอาน้ำหดลงก่อนหดหลอดประสาทที่หาปูนั่นน่ะ เอาลงไม้กันลูก
เออนาทีที่มันหักของท่านนะ
เออไปโดนสัญญาณเลย
เอาละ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 
มันเกร็งไปเกร็งมา
เอาละเอาละเอาละ
เนี่ยหอยๆเนี่ย
เออปล่อยอย่างเงี้ย
เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
อันเนี้ย สูงไหม
พอแล้วป๊อกก่อนป๊อกก่อน
อันอะไรพวกมันต้องไปสีก็ไม่อย่างเลย
เดี๋ยวจะดับ
สีบ่อยๆตั้งขึ้นตะวนก็แหละไปเรื่องมัดไว้ถือไปไหน ตั้งเหนียงสีขึ้นสูง ตั้งขึ้นสูงเลย ตั้งที่ไหนเอาสูง
มัดไฟอะไรมัดไฟ
เอามัดไฟ
เออหดมัดไฟนั่น
อย่าถูกตั้งสูง
นั่นนั่นอันนั้น
สีตั้งเหนียป้าตั้งนี้มันต้องสีละ ตั้งใต้นี่มันต้องสีละตั้งวันตกมันต้อง
อันนี้ปอกเนอะ ฮะอันนี้ปอกก่อนอันนี้ปอกก่อน
ตั้งเหนียงก่อน ตั้งวันตกเนี่ยกันเนอะ
ปอกก่อนปอกก่อน เดี๋ยวแล้ว อย่าปอกละปอกละอันนั้นปอกละ อันนี้ปอกละเป้
ครับขอบคุณพ่อสลาเดชแก้วใจบุญนะครับพี่น้องบ้านทองไห้เนอถึงแม้ว่าเป็นจะมาจ้านิดเตี้ยลอยจ้าน้อยนะฮะร่วมทำบุญบริจาคแผ่น100 บาทนะในตอนนี้แม่ลานะครับขอขอบพระคุณ
นั่นแหละ ย่างนะ ย่างละ ไอ้ที่เขาฮดแล้วเขาฮดแล้วฮดแล้วแต่แย่ฮดแล้ว พอเงี้ย
นะครับ
หมดแล้ว
ตั้งเหนือสังเกตพอมัดไฟอ่ะมัดไฟอยู่ขึ้นสีหน้าเพียงเลย ตั้งเหนือกันมัดไฟไว้ตั้งเหนือสีตั้งขึ้นสูงกันมัดไฟ
ครับอันนี้จะพลิกแล้วแหละกระเดียมก่อนกระเดียมก่อนเนี่ยเอาเก้าอี้ไว้ที่เก่า เอาเก้าอี้ไว้ที่เก่า เก้าอี้เอามาแล้วเอาพลิกก็ได้นะไผ่เอามาเอาไว้ที่เก่ากันในศาลานี่ก็ได้นะซ่อนไว้ก่อนวันพุธกรรมการก็จะเที่ยวจะเทศเองเนอะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่มีน้ำจิตที่มีน้ำใจนะได้มากันในวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทั้งหลายนะ เป็นต้นว่าพระเจ้าเสียวะพระเจ้าเสียวะเทวบุตรเทวดานะครับฮักสมฮักษาพ่อแม่พี่น้องเพื่อได้อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเพศภัยพยันตรายต่างๆจะได้มาไกลมาขายพ่อแม่พี่น้องอโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังธนังวิสาสาปรมายตินิพพานังปรมังสุขังเธอทุกท่านได้อยู่ดีมีสุขอย่าได้เจ็บอย่าได้ไหมอย่าได้ไข้อย่าได้หนาวขอดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านพระครูสุวัฒน์ธรรมประทีปได้มาอำนวยอวยพรชัยให้ลูกให้หลานศรัทธาญาติพี่น้องที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในครั้งนี้นะครับเพื่อพ้นจากเคราะห์โศกโรคภัยนะครับขอให้มีความสุขกายสบายใจทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจับบอกคนสัตว์บริเวณนะครับ
เสียงแล้วมีเพลงไฟอยู่นะครับยังไงขยับออกด้วยนะฮะ บริเวณหน้าต่างสุดท้ายของวิหารนะครับ ระวังเรื่องปลั๊กไฟด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับ
นี่แต่กะเอกไว้ไปโยกเอกอะโอ้ตะกอนบ้านมูมีเปิดมีจังเนมาเป่าเนนั่งก้อนเล็บติดเข้าเฮคนนั้นก็วัดอ่ะ เออแล้วไปไหนอย่างโง่ จ่ายเพื่อกัน
เจ้าเนี่ย เออเนี่ยเออไม่ถ่ายเลย
ถ่ายไม่เป็น
ปลดมือ แค่นี้นะผมก็ถ่ายไม่เป็น
กดค้างไว้อะ
ปลดมือเออ ไปหน้ามัน
ครับในช่วงนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติคณะสถานทุกท่านนะครับ ท่านในตำบลแม่ใสและตำบลใกล้เคียง ทุกสารทิศนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมประกอบพิธีเผาศพทิ้งท่านพระครูสุวัฒน์ธรรมประทีปในค่ำคืนนี้ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทางคณะกรรมการวัดแม่ใส บอกว่าจะเป็นพระเณรเป็นเจ้าที่อยู่ในวัดแม่ใสคณะกรรมการทุกๆคนเรารวมถึงทางผู้นำชุมชนท้องถิ่นดังพี่น้องชาวบ้านในหกหมู่บ้านนะครับที่เป็นเจ้าศรัทธาอยู่วัดแม่ใส ซาบซึ้งน้ำใจจากทุกท่านครับที่ได้ให้ความร่วมมือและก็มาช่วยเหลือ ในเรื่องงานการจัดศพทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตจริยากรและก็มาต่อด้วยศพของพระครูสุวัจน์ธรรมประทีปจนถึงณวันนี้นะครับทางคณะกรรมการต้องขอกราบขอบพระคุณกับทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเจ้า บอกว่าจะเป็นในเรื่องของโรงทานชุดไทยทาน รวมถึงการจัดกิจกรรมทุกๆเรื่องนะครับที่ทางคณะกรรมการผู้จัดงานอาจจะขาดมาถึงแต่ทุกท่านได้นึกถึงกับมาช่วยเหลือคนละไม้ละมือคนละเล็กละน้อยจนทำให้งานต่างๆได้สำเร็จลุล่วงไปในลำดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่า คณะสภาวัดแม่ใสจะต้องมีภาระที่จะต้อง จัดพิธีงานพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตจริยากรอีกครั้งหนึ่งในช่วงของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2559 และก็คงจะมีพิธีต่อเนื่องจากงานศพที่เสร็จในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งก็ทางงานนี้เขาก็ยังมีกำลังใจที่ได้รับแรงศรัทธาจากทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้หากท่านใดที่จะเดินทางกลับบ้าน ในนามคณะสถาวัดแม่ใสและคณะกรรมการทุกคนนะครับก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยและโชคดีตลอดปี 2558 และ 2559 ที่ใกล้จะเข้ามาถึง หากท่านใดยังไม่เดินทางกลับเดือก็ขอเชิญท่าน ได้ชมตามอัธยาศัยนะครับด้วยความซาบซึ้งน้ำใจหากวัดใดหมู่บ้านใดหรือตำบลใดที่มีการมีงานที่จะไว้วางทางคณะกรรมการทางวัดแม่ใสหรือคณะสภาวัดแม่ใสไปต่อมือ ไปแทนคุณท่านก็ ต้องขอท่านได้ช่วยเอิ้นบอกมานะครับทางหมู่เฮาพร้อมที่จะไปตอบแทนบุญคุณกับทุกท่าน หากมาแม้ว่าในการจัดงานในครั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการอาจจะมีการบริการและการดูแลที่บ่ทั่วถึงอาจจะบางเทื่ออาจจะทำให้ท่านบ่ซบอารมณ์ ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ก็ในนามคณะกรรมการและคณะสถานทุกคนต้องขอ สุมาอภัยและขออภัยณโอกาสนี้และยินดีน้อมรับที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับหากตอนไหนเป็นสิ่งดีๆก็ขอฝากทุกท่านได้นำไปประโยชน์กับตนกับตัวกับครอบครัวคือได้มีความสุขความเจริญสืบไปนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
นี่รับได้ไหมก่อนนี่ ฮะ นี่รับได้ไหมก่อน มาไหมก่อน มันล้มเห็นเนาะ
ติดมันไว้เห็น
มันใหญ่
ใหญ่ยาวบ่ ใหญ่ที่ยาวนี่นี่กับอะไร ยาวกว่านี้กันนะ
โอ้ เราเรียกเป็นของโตคนเนาะใหญ่เนาะผมบอกกันกินเลย
ครับ
ตายเนาะ
ครับไทยนะครับ
ถ่ายเลยตัว
ไม่มือ ไม่มือ
ไปก่อนเลย
เอาหลวงพี่เมื่อยมือ
ไอ้ก๊อฟ
เมื่อยมือครับ